ฮึมในที่สุดกับมันจะได้ทุกคนเอ้ยเรียบร้อยแล้วทุกคนขอยิ่งเห็นสองแต้มนะต้นเดียวเรียบร้อยทุกคนนี่เบิดสองเลยทุกคน ปาโท เบิดคู่ผัวเมียทุกคนเอ้ย หกนี่ให้มันเป็นกินอันเดียวกันแล้วนะ มันสิซึมเข้าไปในหนังมันก็หอม
ตัวนี้ก็คือตับมันเนาะ
ตับหวานก็มีเด้อผู้ใดมักจับเอาโลดอืม
อืม
อืม
มักแบบใด
มักแบบใด
ไปบัดนี้ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วเฮากะเดินทางออกลาดแรงต่อทุกคน ส่วนผ่านเฮียงเพิ่นก็ไปเลยแหละเนาะผ่านมองผ่านท้องก็แยกย้ายกันไปนะ อืมสิโชคสิมานหยังกะล่อลุ่นล่อเบิ่งน้ำกันหั่นแหละเนาะทุกคน เอาไปเที่ยวนี้ลุยเต็มที่นะเพราะว่า มื้ออื่นนี้เป็นมื้อที่ทีมงานเฮาสิได้กลับบ้านให้ทุกคน มื้อนี้ถือว่าไพ่ใบสุดท้ายแล้วเนาะ เออเต็มที่แล้วในผ่านแต่ละคนก็ได้ ออกไปกับพานทองพานไม้เพิ่นนะ เพราะว่าเฮาสินำตัว พอดที่ว่าตัวพานทองมานขึ้นนี่แหละ เพิ่นว่ามันแล่นขึ้นมาทางจ่ายผู้มันพี่นะ พานทองเพิ่น โอ้ส่วนพานไม้ก็ย่างก้อนแล้วกับทีมงานเพิ่นมาหางัวนะ
โอ้ฝนตกแห้งเติบแล้วมึงเนาะ
โอ้แห้งแล้ว มื้อนี้เฮาออกโต้ค่ำเนี่ยนะเพราะว่า ฝนมันตกนะเพิ่งเอื้อนเอื้อนแล้วเฮาก็ออกโต้มาเลยทุกคน สารพันไม้พันทอง
เพื่อน้ำนัง
ไปไปไปรีบมันสิค่ำ
เป็นยานเมินฝนตก
โอ้ยมื่นเทได้นี่ ด้านแนวนี้ ฝนตกแห้งเด้อแถวด่านภูมันนี่ พี่ทุกคนบรรยากาศ เฮ้ย บรรยากาศยามแลงด้านภูมันทุกคน โอ้ย ตะเว้นก็คอยค่ำมาแล้ว โมโหว่าสิลัดได้ ไปหอดไซเนาะมันสิค่ำก่อนเลย บ่ได้ในผ่าน ที่ว่าจะว่าหมูโคบกบก
นี่เด้นี่ นี่เด้นี่
ครบอยู่กลางด้านนี่
อืม
โอ้
นี่เด้นี่
สั่งบ่เก้งกลัวอย่างเนาะ
นี่มันครบอยู่นี่คือว่า
โอ้
นี่เด้ห้อยมัน
นี่ นี่เด้ทุกคน มันขึ้นมาครบอยู่กลางด้านเลยนะ เออ ตั้งบ่ยานอีหยังจักดีเลยนี่ฮะ แม่นเบิดนี่ พี่
ขึ้นมาก
กินทั่วไปเบิดนะทุกคนสิได้ยังว่าให้ผ่านบ่ได้ขึ้นมาไต่ตาทางนี้สั่นก็ตามกันแล้วเนาะ อ่ะตอนนี้เฮาก็มาฮอดจุดแล้วเนาะ เพราะว่าพันทองเพิ่นสินั่งต้นบักไม้นะเพิ่นเห็นพอดมันกินบักแตทุกคน แล้วเพิ่นสิขึ้นนั่งดักนะกับพานใหม่เพิ่น ส่วนนายพานเองกับพุ่นแหละสิไปจ่ายเทิงพุ่นแหละทุกคนสิแยกกันไปเนาะไปนายพานไปบัดนี้ โชคมันโชคมัน
ถูกไหมถูกไหม
เออเอาคือเก่าเด้อมื้อแลงเด้อ
เออเออเดี๋ยวจัดให้
เออ เออ
เดี๋ยวจัดให้มือแรงอืมไม่ต้องเป็นห่วง
เออ เอาเอาดีเด้พานใหม่
เอามันฮึกกว่าเก่าโรดมือแรงนี่
เออเอาเอาไปโชคมัน
ไปไปถูกมาทุกกัน
ตอนนี้ก็ใกล้สิมืดเลยทุกคน มีแต่ว่าเฮาสิเลาะนะ เลาะมันมืดแล้วเฮาสิเลาะแต่ตาทุกคนตอนนี้ก็เวลาทุ่มครึ่งแล้วทุกคน ได้เวลาเฮาสิออกไต่ตาแล้วทุกคนพู้นแหละเฮาสิเลาะลงลำกระตินพู้นเนาะ เลาะคอยเลาะเมื่อเลยเนาะ เพราะว่าช่วงเวลานี้แหละ อันแมงไตเครือออกบ่ว่าสิเป็นบักเบือบักหยังนะมันสิออกหากินเดี๋ยวเฮาสิเลาะเมื่อเลยนะทุกคนไป ฮึทุกคนตาเห็นตาเห็น แลนหวนอยู่ทุกคน อืมในที่สุดก็มานจะได้ทุกคนเอ้ยเรียบร้อยแล้วทุกคนขอยิ่งเห็นสองแต้มนะต้นเดียวเรียบร้อยทุกคนนี่มาเบิ่งมาเบิ่ง อืมนี่ เบิดสองเลยทุกคน ปาโท เบิดคู่ผัวเมียทุกคนเอ้ย นี่ เรียบร้อย แน่ สิไปทางใด โอ้ มือนี้เป็นมือมานของทีมงานนะลิมือนี้ เออ วันเช้านี่กะหนังกรอบบุกเบอร์นะแล้วก็อีเห็นอีกเนาะมาตอนแรกในผ่านออกไตตากับมานอีกทุกคน เออสองแต้มเลยเนาะ ผ่านท้องสองแต้ม ผ่านใหญ่กับสองแต้มคือกัน อืมบ่น้อยนะผ่านท้องคือกันแหละไป บางนึงนี่มันซุนมุนหลายเนาะ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบ่ได้เพราะว่า มันก็ผิดกฎแน่อันหนึงก็ยานมันไปเนาะ อันหนึงก็ยานผิดกฎ YouTube มันซุนมุนกันนะ อ่าอันช่องก็ ยานบ่ได้หลายกว่าทุกคนเลยเอามานก่อนแล้วก็จังทายเอาให้ทุกคนเบิ่งก็ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ อ่าเอาคือแน่ๆคือมานแหละแหละ มื้อนี้สองแต้มเนาะมื้อนี้ โอ้เนาะ เมื่อนี้นั่งกรอบทุกคน มื้ออื่นเช้านี้เฮาสิกลับบ้านเลยทุกคน อ่า มานของกินกลับบ้านแหละทุกคนเอ้ยได้เมื่อเปียกแล้วบ้านนี้ โอ้ยพอดีไผ่เบิดไผ่กันฮิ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 นี่ สิได้งุ้มมืดเมื่อแล้วทุกคนเลย ไปทางใด คิดว่าสิบ่มานเลยเฮ้ย มานให้จบเจือ ไปบัดนี้ เมื่อทับเฮาบัดนี้ เมื่อกินนางกรอบนะเฮามานเลย โอ้ย หุ่มทางไปเนาะไผ่กระเบิดทุกคนเอ้ย สองโตนี่นักเติบได้ทุกคน โอ้ย คือว่าตอนนี้กา เวลากาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะอย่าเข้าตีหนึ่งอะไรเนาะ ระยะทางแต่นี่ห้าทับเฮานี่ก็ใกล้เติบได้ทุกคน <laughs> มีอยู่ประมาณสามกิโลนะในผ่านไปนี่ โอ้ หิวนอนก็พอหิวนอนเนาะ พักผ่อนก่อนทุกคนแป๊บหนึ่ง โอ้ย อ่ะมีแต่ว่า รอรุ่นทีมงานเฮานะ บ่ฮู้ว่ามาแล้วหรือยังเนาะ จักไผสิมายังแต่ว่าในพานก็ได้ยินอยู่ได้เนาะเสียงกระบัง สี่ห้าบาทพุ่นแหล้วเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นของไผ บางพี่ก็เป็นของทีมงานเฮานะอ่ะมีแต่ว่ารุ่นไปนำกันทุกคนว่าทีมงานเฮาก็สิมาอีหยังแน่เนาะ ว่าสิเอิ้นเอาผ่านมองนะไปนำ ถ้าเอิ้นเอาผ่านมองก็สิบ่ได้เมื่อยปานนี้ดอกเนาะทุกคน <laughs> แล่นลัดหน้าลัดหลังนะแถมมาหาบเมื่อคนเดียวอีก ระยะทางตั้งสามกิโลเมตรพุ่นใดทุกคน หาบเมื่อคนเดียวเนาะ กะ ตำอิดก็บ่หนักปานใดดอกเนาะแต่ว่าเฮาหาบไกลไปไกลไปคือจังว่าโยนเข่าโยนเข่านะ อืม เอาบัดนี้ไปทุกคนไป เมื่อเมื่อทับเฮาบัดนี้ เดินต่อบัดนี้หลังจากที่เฮาเซาเมื่อยแล้วก็ได้ โอ้ย ฮะ ตอนนี้ก็เฮามาสิฮอดเที่ยงเฮาแล้วนะ สำว่าฮอดแล้วเนาะ พอดีพ้นลงมิดนะ โอ้ยเกือบ พ้นตรงหับ เบิ่งทีมงานเฮามีไผแหน่มา ไผล่ะ พันทอง เป็นจังได
โอ้ย
สภาพการทางนั้น
ก็เจอของแท้แล้ว
แน่ คือได้ยินเสียงกระบัง
อืมของแท้ยังวะ
บ่ เรียบร้อยแล้วบ่ เออมันจังสั่นตี เกิดเหตุแล้วเกิดเหตุแล้วทุกคน ผ่านท้องจัดอีกแล้วนะบ่ฮู้ว่าสิล่มหรือบ่ล่มนะ สามนัดนะเพิ่นทับ สามตัวนะเพิ่นทับ บ่ฮู้ว่าสิล่มหรือบ่ล่มเนาะตอนนี้ทีมงานเฮาก็บ่ทันได้มาครบนะ บ่าวเฮียงก็บ่ทันได้มา ที่แน่ๆก็ นายพรานก็ได้ยินอยู่ดอกเนาะเสียงกระบังอันพันเฮียงฮะ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นสอดมา มีแต่ว่าเฮาสิรอทีมงาน
ผ่านเที่ยงคือ
มื้ออื่นเช้าพู้นแหละเนาะ เฮาจังสิได้ไปนำโตว่าพานทองทับนะ โอ้จักโตในพานทับฮะ
สามบัวแตกบาทหนึ่งบัวแตกตัวหนึ่งแตกสอง
แตกซอง
เออแต่ว่าคิดว่าโลนแล้ว
เอ
เออ
อมื้ออื่นเช้าจะคอยว่ากันในพาน
เออเอา
เออ เอาบ้านนี้ทีมงานเฮา เออรอรุ่นแต่พานมอง บ่าวเฮียง พานมองกับบ่ทันได้มาบ่
ยังยัง
เอออ่ะทุกคน รอรุ่นพานมองกับบ่าวเฮียงนะ มื้อเช้าพุ่นแหล้วเนาะเฮาจังสิได้ไปนำเอาบักเวอร์ที่ว่าพานทองทับ เมื่อยแต่นั่งรอนะเมื่อยแต่นั่งรอทีมงานเฮาก็บ่มาจักเทื่อ อ่ะนายพานก็สิขอตัวพักผ่อนแล้วเนาะมื้ออื่นเช้าจะคอยว่ากันใหม่ หนังกรอบที่แน่ๆหันเฮามานแหละมานอีเห็นนะแต่ว่ารอรุ่นอีกมื้ออื่นว่าสิล่มหรือบ่ล่มบักเวอร์พันทอง ทับนะอ่ะพักผ่อนกันทุกคน ผ่านมองมาแล้วทุกคนอืมจะได้คืนนี่ไปนอนหงายข้างกินน้ำพ้นอยู่ใส่
โอ้ยในแถว ข้างๆทับเลยนะถ้าได้ก็เอามาง่าย
<laughs> โอ้
บ่ได้ไปไกลเด้แม่งไอ้นี่
มันเข้ามาอยู่ว่าเบอร์ฮะ
บ่มี
โอ้ย
มันกินแล้วมันก็ไป
เนาะ
กินแล้วก็แซ่บ
คอยรู้ว่าจะไปนอนอยู่หลังภูมันบ่แม่นเนาะ
นอนตากฝนในหัน
โอ้
หากเบิดคือ
เอาตีกาเกียมตีบาทนี่
กาเกียมบ่
เฮ้นางกอบเฮาได้บาทนี่
โอ้
เออ
ยังอยากอยู่นางกอบนี่
โอ้ย
โอ้
มันแหงอันน่ะ
วงสีสีลูกหินได้นี่กินว่าน
กินกินแต่เช้าแล้วเผากินพอเมื่อได บ่ว่าแต่เผากินพอเมื่อแหล้ว
ไปน้ำหมูเนาะ
เออเฮาสิไปเบิ่งอันหมูโตพานทองพันทับมันขึ้นนี่นะ เอาจูขึ้นจูขึ้น
โอ้กับดักก็บ่ได้บ่ได้ไปใส่ บ่บ่มีหม่องใส่ แต่สิใช้แท้ต้นบกกระยานเขาหลัก
อ่ะมีแต่ว่าล่ออัน เขาเฮาสุกแล้วเนาะเพราะว่าเฮาสิดังไผอยู่หั่นกะ
อยู่ไปหอด
มันสิแห้งมันสิถือของแห้งเฮานะ
ฮะ
เขาสุกแล้วเฮาสิเผาเอาหนังกรอบ
เอายาบ่เฮียงเพิ่นกินสดหนึ่ง้คือ
โอ ไข่แตกบ่ขึ้นนี่
ฮะ
ไข่บ่
ไข่
โอ้ย
เรากินแล้วบ่อยู่
ไอเลี้ยงเฮาก็จนไข่แตกได้ทุกคน
ตอนเช้าหั่นเอาให้เรากินในตอนเช้า
เออ ดีแน่แต่ว่าเฮามัน
ไอ้ทั้งไอทั้งจมูกไหลแล้วก็
ของกิน ได้มาให้เรากิน
ว่า ตรงนี้แล้วไปเลย
เออแม่นสูบยาลายเขาว่า
จะลาย
อ่า
ตอดนะ
เขาว่าแล้วว่าพอรถแล้วเจ้า
เจ้าพ่ออยู่ไสคือนี่หมูนี่พ่อใหญ่จ่อยว่าเจ้าพ่อหมู
โอ้ยข่อยพ่ออยู่กับตินพุ่น
โอ้ บ่ทันมันบ่
มันหก
มันโหก
แมน
อืมมันกินหมกบกหรือ
มันกินบักบก
อืม
เดี๋ยวเบิ่งโอ้ยอยู่ในน้องคุ้ยเด้เว้ย
เออ
ในน้องคุ้ยหั่น
อืม
น้องควายดอนกลางบ่
น้ำมอง มันน้ำมองอันนี้ปลาไหลอันนั้น
โอ้
ที่ว่าเฮาไล่
ลงมาได้อันนั้นนะหนทางหั่นเด้
โอ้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 
โอ
แล้วก็น้องคุ้ยทางข้างหั่นมองมี
้
เออ
ค่าตะกี้
เออ
แต่บัดที่มันกินอยู่ในน้องคุ้ยหั่นโพดแล้วก็ต้นอยู่ในอยู่ในอีนหั่นโลแถวต้นเฮานั่งกับพวกแควหั่น
เออ เออ
ต้นอยู่เป็นแป้นน่ะแห้งคัก ความแป้นนั่นโอ้ยแป้นอันนี้ตัวอยู่นอกหมู่เด้ตัวหิมน้ำอยู่ในอีนหั่น
บ่ไหนบ่เขาไปนั่งปีกายหั่นบ่
เฮาว่าเฮาสิขึ้นไปนั่งนะหั่นแหละ
บ่เขาไปนั่งปีกายหั่นบ่
หมูซุ่มมือ
บ่แม่นบอนพานใหญ่ไปนั่งอะบ่
โอ
เออเออ้
ยจนมันจนยังเหลือแต่เปลือก
เออ้
โอ
เฮานี่ว่าเมื่อคืนนี่ก็น่าสิเข้าเฮาหันบ่ได้ถืออู่ไป
มื้อแรงนี่แหละสิให้พัดหมองไปนั่ง
อืม
ไปนั่งนะหั่นน่ะโอ้ยยิงสบายสบายยิงหั่น
อืม
คันว่าเขาซุ่มหันเปิดมาบขึ้นหันเลือกยิงโลคันมันบ่แล่นหนีก่อน
อืม อืม
เออ
อืม
<laughs>
ให้มันลุกๆก่อนเนาะ
โอ้เสื่อมลายจนหำเหี่ยว
ว้าวไปคน
ผ่านหม้อถ้าว่าเรื่องครัวนี่ก็ระดับมือโปรเพลเยอร์เด้อเด้อ
คืนนอนม่วนบ่คืน
โอ้ยชุม
จุ่ม
ดินดำน้ำชุมไป
เออ บ่ทอนอนก็ข่อยดอกเนาะ
โอ้ยนอนกับเจ้าอันดินดำน้ำเปียก มันบ่ทัน
ในผ้ายับไปอีกของเจ้า ผมขอบ่เห็นบ่
โอ้ย ไปหาปีกล้วยใส่ดิไปยิงหมู
อ๋อตัวเรื่องเอ็มเต็ม กรอบเนาะนี่ให้มันเป็นกินอันเดียวกันแล้วนะ มันสิซึมเข้าไปในหนังมันก็หอม
ที่จามยังขาวแข็งแหละ หายกว่าพี่ญี่ปุ่น
ขาวแต่แจ้งได้
จีน บางนาชี เป็นไปกระหยอกกระหยอก
ไม่เห็นยังกันท่อ
โอ้ย เลย
หมดใจเลยได้กินน้ำกรอบอีก
มันหอมนี่ นี่เขาจะไข่
นี่
เดี๋ยวมีบุคมเลย
โอ้ยกระซำบ่ได้กินหนังกรอบแล้ว
ปีงเห็นยังเนี่ยผ่านเอาเราไปไดมันชุกเลยได
เพิ่นผ่านมองเพิ่นว่ามันยังมันมาอยู่
เอาเอากรอบๆ
คัก
เอากรอบอีกมันกรอบปานใด
ต้องสุขภาพ
ถือผ่านไพ่ก็กินได้แล้วจะเป็นหยัง
ตัวนี้เอา
เอาตามใจมัก
เอา
ตามใจมักตามใจมัก
มันเป็นไรเนี่ย
มื้อนี้ผ่านเฮี้ยงได้แต่งอบมื้อนี้เพิ่นเป็นเซฟนะ
ลองโลด
เอาเสริมอีกก่อนตัวนี้บาด ตัวนี้ก็คือ ตับมันเนาะ
โอ้ย การเดินป่ามันต้องเอาทุกรถ
อ่า
ขนาดทำมัน
แต่ละคนก็แต่งกินเป็นกรุ๊ปๆอยู่เนาะเพราะว่า สวยได้ทุกคนเลย ท้องกระจุกพอท้องเลยหิวเข่าว
ห้อยนึกว่าอันนั้นไปล้างมันว่าแม่
ตับตับตับ ปิ้งพริกตับ
ทีนี้ไม่ถึงว่าเขาไปเพิ่มที่เดียว
เป็นไดเอ้ยทีมงานนี่มีแต่ส่งขาดเป่าบ่ทุกคน
โอ้ย
ทีมงานปีนต้นไม้
ปีนต้นไม้ใด
โอ้ คิดว่าทีมงานอันของแข็ง
โอ้ยบ่มี
เว้ยขาดบ่ทุกคน
ยิ้มเบิ่งหาว่านเฮีย ว้าย
ถ้ารวมเงียบให้เบิ่ง
อดใจบ่ได้
โอ้ยถ้าไผ ไผซอยแล้วบ่บ่กินนี่ ผู้นั้น ใจประเสริฐโลด แฮะ
ซอยแล้วต้องกินบ่
โอ้ย
มันดีเนาะยังมันมัน มัน
ตัวนี้มันบก เอาข้าวหมอมาอัดก่อน หมอท่านซุกหอมเลยทุกคนเอาคือที่แซ่บ
นี่ทุกคน เฮาสิเอาเมื่อเปียกนะ เนื้ออีเห็นเฮานี่สองโตก็ได้ประมาณนี้เนาะถือว่าหลายเติบมาในงวดนี้ คิดว่าสิบ่มานปานนี้เลยได้มางวดนี้เนาะมาแรกๆทื่นแต่ปรากฏโขกทุกคน จนว่าเจ็บกระเพาะเนาะ อืม พอฮอดมือสิเมื่อละมานเอามานเอา ถือว่า อืมคุ้มอยู่เนาะเที่ยวนี้ ทีมงานเฮา บ่ผิดหวังทุกคนเลยมานคือเก่ามาเที่ยวใดก็ได้พอได้อยู่ได้กินนะเออส่วนนี้ก็คือของแห้ง โอ้ เออ แห้งได้ที่เลยทุกคนยังเหลือแต่เฮาสิมัดเป็นตอกเป็นตอกนะ เฮามัดแล้วเฮาก็สิแบ่งกันเป็นผูดเป็นผูด เมื่อบาทเมื่อเมืองบัดนี้
ผมเงาเด้ บอลคู่อันนั้น
เป็นเงาละหางอ หาทางสตูใช้กรรมจะมาที่นี่ตั้งใจอยู่โอ้มียัง โอ้โหเขาฆ่าทิ้งโลด
เว้นซอยดู
นัวๆออกรสหวานๆหน่อยหนึ่งพอดีครับ ถ้าผู้มักนี่กินกับข้าวหุงกัน
โอ้ยของใส่น้ำตาลหวานเลย
เรากระเพาะไปทำงาน
เออโถ่อย่างครับเนาะ
จำเมา
ท่านเรื่องง่ายหรอ
จำจะบอกจะกิน
มืออื่นมือแล้ว
มือบุญปีใหม่ฮะ
คือเนี่ยว่าอยากมาก็ยังมาวน ยิง
แถวนั้นเขากินของเขาไป
โอ้โอ้
โอ้ยวัฒนา
หอมไหมเนาะ
เอาดังหุยเลย ของปลา
น้องเจ้าหันนี่ของหลายว่าให้เขากินเขาว่าเขากิน
เอาบาทเดียวหลุดเนาะ
ลองใส่เลย
อืม
ก็ไม่เป็นไร
มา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 กินข้าวบัวใหญ่ เอาเราเนี่ย
อ๋อโธ่ มีทุกอย่างนะทุกคน
ลาย
เออมือนี้ผ้าขาวสามัคคีนะมือนี้ผ้าขาวงาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาพอเข้ามา อืม
ยับเข้ามายับเข้ามา
วันนี้จะคล้องที่ถืออันนั้นเลยเด้อที่ได้นั่งเปียกแล้ววันนี้
อืมเข้ามาเข้ามา
มาเข้ามาเข้ามา
เปียกกับบ่เป็นหยังนะนั่งได้ขันกินนี่
มามามา
เอาเอา
เชิญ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 
ผ้าขาวสามัคคีมือนี้
มาเร็ว
ล้มมาช่วย มาขึ้นมา
มามาทุกคน กินข้าวเช้าน้ำกันน้ำมื้อนี้
ลงมือลงมือ
เออกินเนื้ออีเห็นเฮาหั่นแหละเพิ่นอบแหน่นางกรอบแหน่ มีครบชุดนะปูปลาหน้าน้ำก็มีบัดนี้ มามา กำลังลงมือนี่
พวกเจียวยันว่ามาชูบ่มีอันนั้นบ่พอแล้วว่ามา
เบิ้งจังหน่อยพาดเนียงหน่อยใจกินปลาดุกเพิ่นก่อน
อืมกินแน่ที่ว่าปลาขอกันนะ
โอ้ยาหัวเย็นเนาะ
ทางฮ้อนๆครับ เห็น บางคนก็ ว่าว่าไปหากินหาอยากจังได๋แหละกันตอนหน้าบ่อยากให้ไปเด้อมัน
โม่งัวไปสร้างสิบห้ายังบ่เห็น
เว้า
คักก็ว่า
เว้าเรื่องลูกเมียเขาบ่เว้าหลายครับเว้าคำเดียวจบ
การน่ะเขาเอาเบิด
เออ แล้วเขาเว้าเบิด
อันนี้หมูยังไงสิมาหาเฮา
อ๋อ
อืม นำนำกับไปนำกับไป
พ่อเลยบ่
ผมแบบว่าแต่อันนี้ได้
โอ้ยตาแท้จริงอันจดแก้ว
ทานจับเรื่องมัน
โอ้พระจะไปจับ
สมองที่กระซีดบ่
นี่มันพื้นที่ส่วนตัวแล้ว
น่า
แสดงมาแล้วบอกก็ถือ
วันนี้ลงเหวลงลางแล้วว่าในลิ้นเนาะ
บอก เพื่อนก็พาดมองว่า มีมูดไหนก่อนเนาะสิว่า นี่เขาไปได้จะกินนี่
ยันต้องกิน
นางกรอบทุกคน เบิ้งตับหวานนี่สิลองเบิ้งก่อนจะบาท
คือได้บ่ช่องเบิ่งเนาะยังนุ่มอยู่อ่ะลูก เด็กไว้ได้ฮะ
เจ้าหัวคำ
ฮะ
แล้วบ่
ในตะบอล
แล้วพ่อก็มายิงแล้วว่ะมันละบ่
คนเหลงคนกิน
โอ้มึงผู้
มักโยก็มายิงแล้วว่ะ
มึงผู้ลัง
ทุกทุกยันเลยยันกินบัด
ก็มีอะไรบ่ได้มีอะไรเด้อ
แต่ละคนก็อยากยอมเลยนะทุกคนเลยเริ่มทยอยออกเลย ยังเรือได้อบกับเรือนี่ หนังกรอบกับยังเรือนี่
บ่จะได้กีบนี่สิ หนึ่งสิบห้าลูกสามคน
โอ้ยหมอนั่น
บ่แม่น ตุนอาหารอันนั้น บ่แม่นเฮ็ดเอาเขาเฮ็ดคอนเทนต์
อินเดียเด้
แล้วมันจะของสงสัย
อาจารย์
เรามีเมียหลายที่สุดกว่าหมู่ในโลก
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยเลย แล้วพันเองก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอมุกขอบใจ ที่เขามาหับเบิงหับส้มมากดไลค์กดแชร์นะ ขอบใจทุกคน